วินาทีที่แผ่นดินไหววินาทีที่แผ่นดินไหว ไม่รู้จะทำอะไรเลยถูกป่ะวินาทีนั้นทุกคนงงเลยไม่รู้จะทำอะไร ถ้าผู้บริหารต้องคิดแล้วว่าตอนที่ไม่มีอะไรทำเนี่ยนาทีนี้ยังไม่มีอะไรทำเลยเพราะว่าไม่มีแผนใช่ไหมมันมันอาจจะมีแผนอยู่อะแต่ยังไม่มีอะไรทำเนี่ย ผู้คนที่เป็นผู้บริหารต้องคิดแล้วว่าต้องทำอะไร ต้องคิดได้ว่าวินาทีนี้ต้องทำอะไร ตอนที่ยังไม่มีอะไรทำนะตอนที่หลังจากแผ่นดินไหวนะแล้วก็สั่งโอเคต้องตั้งศูนย์ปฏิบัติการ ต้องสำรวจความเสียหายโดยใช้แท็กซี่ฟองดู นะต้องหาต้องไปดูโรงพยาบาลก่อนเลยเพราะโรงพยาบาลเป็นตัวที่เปราะบางต้องหาที่พักต้องเปิดสวนยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อให้คนเข้าไปอยู่ได้ อันเนี้ยเป็นยุทธศาสตร์ต้องมีแล้วว่าเออต้องทำอะไร จากนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปทำเองหรอก ตั้งศูนย์ฉุกเฉินผมก็จะสั่งการไป อ้าวไปทำศูนย์ฉุกเฉิน นั้นผู้ปฏิบัติเนี่ยพอรู้ว่าจะต้องทำศูนย์ฉุกเฉินแล้ว เขาต้องรู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อตั้งศูนย์ฉุกเฉินขึ้นมาต้องลากคอมพิวเตอร์ต้องมีอินเทอร์เน็ตต้องมีจอทีวีต้องมีสวนต้องมีอาหารน้ำสนับสนุนจะเปิดสวนยี่สิบสี่ชั่วโมงรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรนะแต่จะเปิดสวนอย่างไร ผู้ปฏิบัติต้องทำได้เปิดสวนยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องมีรปภมาเพิ่มต้องทำป้ายต้องมีน้ำดื่มต้องมีเต็นท์ไหมถูกไหม แฮปปี้ฟองดูจะเอามาแจ้งเหตุแผ่นดินไหว นะ รู้ว่าต้องทำแฮปปี้ฟองดูแต่ทำอย่างไร อันเนี้ยผู้ปฏิบัติต้องไปทำเพิ่มเมนูเรื่องแผ่นดินไหวให้แจ้งเหตุมีการคัดกรองต่างๆนั้นสองอันนี้ต้องไปด้วยกันไง นั้นผมว่าเราเราต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่า ผู้บริหารต้องต้องคิดให้ได้ว่าตอนที่ยังไม่มีอะไรทำเนี่ย จะต้องทำอะไร แล้วพอทำอะไรแล้วเนี่ยผู้ปฏิบัติต้องรู้ว่าทำอย่างไรเพื่อให้สิ่งที่ มีการวางแผนมาทำสำเร็จ ผมว่ากทมเราเนี่ยเราเก่งเรื่องแท็กติกมากเลยเนาะเราเก่งมากที่แท็กติก ตัวอย่างเช่นน้ำท่วมนะอย่างน้ำท่วมอุดมสุขเนี่ย พอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยผมลงไปปุ๊บ เอาน้ำให้แห้งได้ภายในสองชั่วโมงทำได้ ถ้าเราพอมีอะไรให้ทำแล้วเนี่ยเราทำได้ เราจะเอาน้ำ น้ำลงอย่างไรเราทำเป็น เราบอกให้น้ำอุดมสุขแห้ง แต่การป้องกันให้น้ำไม่ท่วมอุดมสุขเนี่ย เรายังไม่ค่อยเก่งไง คือเราเราคิด strategy ไม่ค่อยดี แต่ในแง่ปฏิบัติถ้าเรามีมีอะไรให้ทำแล้วเราทำได้เร็ว นะอย่างบอกว่าให้เปิดสวน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทำได้เร็วเลยไม่มีปัญหาเปิดเสร็จเรียบร้อยคนพร้อม แต่ให้คิด เปิดสวนตอนแผ่นดินไหวเนี่ย บางทีเราคิดไม่ถึงไง แต่ว่าเรื่อง strategy เรายังขาดอยู่แต่เรื่องแท็กติกเราเก่งมากผมว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติที่เก่งมากๆเลย แล้วผมว่าแผนการเรื่องยุทธศาสตร์เรื่องสำคัญที่ทำให้เรา ตอบสนองประชาชนได้ดีขึ้นนะคือเป็น guiding policy จากนั้นอย่างที่บอกว่าถ้ามีแค่นี้มันก็เป็นแค่สโลแกนยังไม่ได้เป็นยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ต้องมีข้อที่สามก็คือต้องมี action plan ถูกไหมเราก็จะมี action plan โอ้โหตอนที่ผมเริ่มเข้ามาก็มีสองร้อยยี่สิบหกแผนมั้ง รายละเอียดต่างๆนะซึ่งมันสอดคล้องกัน มันก็จะมีแผนต่างๆที่สำนักเขตต้องรับไปทำ ปัจจุบันเออตอนนี้เป็นสองร้อยยี่สิบหกตอนเริ่มมาสองร้อยสิบหกมันก็จะมีปรับปรุงแต่พวกนี้ไม่ใช่ศิลาจารึกนะมันเป็นมันปีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดอันไหนที่ดีก็เปลี่ยนอันไหนที่ดีก็เพิ่มไม่ดีก็ลดลงจำได้เลยมีนโยบายหนึ่งเรื่องห้องให้นมลูก เราเราขึ้นมาเราเออจะให้มีห้องที่ให้ให้แม่มาให้นมลูกที่เขตทำไปไม่มีคนมาใช้เลยเพราะไม่มีใครมีลูกแล้วว่าคือถ้าเป็นห้องเลี้ยงหมาเนี่ยอาจจะมีคนมาใช้มากกว่านะเพราะคนไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแทนแล้วแต่คนไปเลี้ยงลูกไม่ค่อยมีแล้วนโยบายอย่างเงี้ยพอทำไปไม่ดีก็ต้องออกอย่าไปอายนะอย่าไปกลัวเสียฟอร์มไม่ดีก็ต้องเอาออกก็ปรับใหม่เกิดขึ้นได้นะแล้วถามว่าไอ้พวกนี้หัวใจคืออะไรก็ต้องมีกำหนดเป้าหมายถ้าไม่มีเป้าหมายปุ๊บเนี่ยมันวัดความสำเร็จไม่ได้ก็บอกอะไรก็ตามที่วัดไม่ได้เราจะประเมินความสำเร็จไม่ได้เพราะสุดท้ายต้องเป็นตัวเลขไงเราความรู้สึกไม่ได้กระตือรือร้นแล้วสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่ามันเราจะภูมิใจด้วยนะว่าหัวใจคือว่าเราจะภูมิใจว่าเราเราได้เปลี่ยนเมืองจริงๆไงเราทำเกิดความเปลี่ยนแปลงผมว่าหลายถ้าเราดูมันน้อยครั้งมั้งที่เราจะได้รับคำชมนะกทมนะแต่ช่วงที่ผ่านมาผมเชื่อว่าออกไปจะมีคนชมว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเมืองน้ำท่วมน้อยลงไฟสว่างขึ้นฟุตบาททางเท้าดีขึ้นการให้บริการที่เขตดีขึ้นนะซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่ผมว่าเราก็อยากจะฟังแล้วก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เราตั้งใจทำงานมากขึ้นก็ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทางเอกชนนะครับทางกกพทางผู้บริหารก็หวังว่าการดำเนินการนี้จะได้ผลสำเร็จแล้วก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับขอบคุณนะ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณท่านผู้